ไม่ได้อะป๊า
อ่า ป้อนงั้นก็ได้
เขาอยากนั่งกินอย่างนี้
โอ้เรียนเลี้ยงใครอ่ะฮะ
เลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะเหรอ เลี้ยงแพะ
อม
อ๋อ วันนี้พาเจ้มาอีกแล้วนะทุกทีเจ้มาคนเดียววันนี้วาเลนได้มาด้วยนะ วาเลนเลี้ยงแพะ
แม่ไม่สบาย
แม่ไม่สบายเหรอแม่เป็นอะไร
แม่เป็นหวัดแม่ทำงานเยอะ
แม่ทำงานเยอะแม่ไม่สบายเหรออ๋อ โอ้ป้อนนะโอ้ชื่ออะไรบ้างเนาะนี่ อ่านออกไหมเขาชื่ออะไรบ้างเนาะ
คือ ไม่มีป้ายอ่ะ
เอานี่ไม่มีป้ายเหรอ
ไม่มี
อ๋อ
คือตัวเล็กจะมีอยู่เขากินอะไรอ่ะ
อืม
แสดงว่าหิว
เออ
โอเค
วาเลนจะเลี้ยงอะไรล่ะ
เลี้ยงอันเนี้ย
อันนี้ก็นั่นแหละในที่วาเลนถือนั่นแหละ
นิว มาเล่น วิเขาแถมนมมาเยอะเอาอะไรเนี่ย
อืมนมไงให้แพ้ต่อก็ได้ เออ
โอ้ย โอ้ยอยาก บ้าเทเลยไหม
อืม
เทเลยไหมอะ
อืม
เทเลยไหม
อืม
อย่าเทอะ
เทเลยเทลงไปเลยครับ
อย่าแย่งกัน
โอ้เจ๊ป้อนสองมือเลยเหรอ โอ้เขาโตแล้วป้อนตั้งแต่ตัวเล็กๆเขาตัวใหญ่หมดแล้วนี่
เออ
แต่ก่อนเขาตัวเล็กๆเองนะเนี่ย แต่ทำไมมีแต่พุงอ่ะ ทำไมโตแต่พุงกันดูสิ
อ๋อไม่กินอ่ะ
มีแต่พุง
กินแล้วอ่ะ
คอไม่โตเลยอ่ะ อ้วนแต่คอเอ้ยอ้วนแต่พุงนะ
ป้าช่วยถือหน่อยได้ไหมโอเค
อืม ปล่อยให้เขาเลยเดี๋ยวเขามากินเอง
ป้าเหมียวมันกินอะไรอ่ะ
เหมียวเขามีอาหารเม็ดแล้วลูก
อันนั้นเขากินอะไร
ไก่มันก็กินอาหารเม็ดอะกินหมดแล้วมีอาหารแล้วนะเหลือแค่นั้นแหละ
บ้านนั้นเขากินอะไร ไก่เล็กๆอ่ะ
เขากินอาหารไก่ไง หมดแล้ว หมดแล้ว
เดี๋ยวกิน นี่อะไร
อันนี้มันของแพะนี่ อันนี้ให้แพะที่เจ้ถืออยู่น่ะ
กระต่ายกินแล้ว
กระต่ายเขากินผักบุ้งกับแครอทอันนั้นให้แพะ
เนี่ย
เขาเล่นเอาผักบุ้งนี่ผัก นมหมดแล้วนมหมดแล้ววางไว้ มีเอาผักนี้นี่นี่นี่ผักนี้ เออเอาให้กระต่ายนี่
ดึงโคตรแรงอ่ะ
อืม
วาเลนอันที่คีบเหรอ
อืม ไปให้กระต่ายอันนั้นกระต่ายกิน ตอนนี้เขาให้กระต่ายเออให้กระต่ายกินก่อน
จะเอาตะเกียบอ่ะ
เอ้ยไม่ต้องเกี่ยวหรอกเอามือให้เขาเลย ไม่เป็นไร เอามือให้เขาเลย
ไม่เป็นไรหรอก เจ๊กลัวมือเปื้อน ป้าคือตุ๊กตาจมูกเป็นแผล
อืมเขากัดกันมั้ง เขาดื้อหรือเปล่า
อุ๊ยอุ๊ยเก่งมาก
อืม
เมื่อกี้ไม่เห็นผัก ป้อน เอาสอดเข้าไปให้เขาเลย
เด็ก
เอาไหม
เทมาแล้วมีอะไรให้ดีไหม
นี่ไงผักเอาให้แพะผักให้แพะ เออเอาไปเลยผักให้แพะ เออไปให้เลย
แก้วมันหล่นอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
เอาให้แพะเลยเร็วไปเดี๋ยวไปต่อละ
ว่ามันเมื่อกี้มันเลีย หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพอแล้ววางไว้
อะไรอยากแตะมันอะ
เอาเตะเขาได้ไง
ไม่คือวาเลนแตะ
อ๋ออยากแตะ
แตะ อุ๊ยน่ารัก
อืม
เก่งมาก
ไปพอแล้วให้คนอื่นบ้างไปเช็ดมือไปล้างมือไปทางนู้น ไปเอาบีบบีบบีบล้างมือล้างมือ ล้างมือล้างมือ ถูดีๆถูดี
ป้าเราจะไม่ทำยอด
ๆฮะ
ทำยอด
ทองหยอดเหรอใช่เปล่า ไป เสร็จแล้วมา
ไปดูทำยอดต่อ
ดูทองหยอดดูทองหยอด
อยากจะดูทำยอด
อุ้ยทำไมตัวนั้นหน้าเหมือนวาเลนเลย
ทำยอด
นี่ไง เหมือนวาเลนเลยตัวนี้นี่
อะไรบาก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อจะโดนโกงหรือเปล่าเจ๊ดูตัวนี้สิดูตูด ดูตูดดูตูด ตูดตลกจริงๆ
คือเดี๋ยวค่อยไปทายาแดงเนาะโอเคไหม
ไม่เคาะไม่เคาะไม่เคาะดูเฉยๆ
ตัวอะไรอ่ะ
เขานอนแล้วเขาเป็นหนูน้อย ดูเฉยๆไม่เคาะไม่เคาะไม่กวนเขา
บางตัวก็เหนื่อยใช่ไหม
ใช่เขาเล่นทั้งวันเลยเขาก็เหนื่อย
นี่มีอะไรไหม
ก็ที่เลี้ยงไง ที่เลี้ยงหนูน้อย
ประสาท
ดู ป้าหนูเห็นฟันจิ้มจิ้มนี่น้อยด้วยใช่
มันไม่น้อยเหรอ
ฟันนี่น้อย
บ้าขอถ่ายด้วย
ไม่วาเลนดูเล่นกับเจ้นั่นแหละ
เจ้าตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กินอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ก็กินอาหารของเขานั่นแหละ
ตัวอะไรอ่ะป้า
อันนี้ก็ต่ายน้อย นี่ไงวาเลนมีแมวน้อยด้วยไหม ดูเขานอนหลับเหมือนตุ๊กตาเลยนะ
มีตุ๊กตาด้วย
ใช่เหมือนตุ๊กตาเลยนะ
ตัวอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย
หนูหางยาว
หนูค่ะ เสียงอะไรร้อนอ่ะ
เสียงทองหยอด
ท่านจะร้อนทำไมอ่ะ
ไปดูที่ทองหยอดร้องไหมทองหยอดอยากเล่นหรือเปล่าดูสิ
อยากเล่นอะไรอ่ะ อยากเล่นอะไรอ่ะปะ
ทองหยอดเสียงดีจังเลย
แต่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้จับไม่ได้นะ
วิน่ารักจัง
เขาอยากเล่นบ้างดูตูดเบ้อเร่อเท่อเลย
ดูสิ
เจ๊ถ่ายแล้ว
ป้าเสียงอะไรอ่ะ
โอเค อุ้ย
ป้าเสียงอะไรอ่ะ
ดื้อดื้อ
ป้าเสียงอะไรอ่ะป้าเสียงอะไร
ฮะ ถ่ายช้าๆเจ๊อย่าหมุนเร็วช้าๆเสียงเขาเก็บของ เจ๊ถ่ายดีๆเวลาวางดูดีๆด้วยต้องมองโทรศัพท์ด้วยเวลาถ่าย
นะ อัมมิโด
เจ๊ไปกันต่อไหม
ปะ โอเค
เจ๊ถ่ายเสื้อผ้าอะไร
คือวันนี้มาทำอะไร
คุยกันซิคุยอะไร
มาเดินเล่น
มาเดินเล่นที่ไหน
ที่ไรฟ้า
อะไรนะ
ที่ไรฟ้า
ถนนคนเดินตลาด
ถนนคนเดินตลาด
อ๋อ
เล่นเดินไปหลัง
เดินดีๆเดินดีๆเดิน
ไง
ป้าอยากได้นี้ไหมอยากได้ของผู้หญิงไหม
เออไม่เอาหรอกเจ๊อย่าขยับเร็วถ่ายนิ่งๆเจ๊ห้ามแกว่งถ้าแกว่งผ้ามันจะ
อ๋อ
ขยับ
อ๋อ
ถ่ายของเล่นด้วยเจ๊ถ่ายของเล่นได้ไหม นี่ถ่ายของเล่นได้ด้วย เฮ้ยตุ๊กแก ตุ๊กแก
วิ
เอา
วิวาเลน
เหยียบหกทำไมล่ะเดี๋ยวก็ล้มหรอก
คือวาเลนเหยียบใส่ขาหนูอ่ะ
เดี๋ยวก็ล้มหรอกหก
ป้าเก็บไว้ เก็บไว้ บ้านนี้ราคาเท่าไหร่ เฮ้ยอยากได้ชุดนี้อ่ะป้า
เอ้าอยากได้เหรอ
ป้าอยากได้ชุดรถซิ่งอ่ะ
ใช่ไหมกู
เจ๊ดู ไซส์เจ๊เหลือไหมเนาะไม่ใช่หมดแล้วเหรอ ไซส์เจ๊ไม่มีแล้ว
อยากเอาอ่ะ
ยังใส่ได้ไหมเนาะ 2XL เจ๊
ดูสิ <laughs> อ่ะดูซิใส่ได้ไหม
เจ๊ยังใส่ได้อยู่ไหมเนาะ 2XL
เล่นอ่ะเล่นใส่ได้ไหม
อันนี้ของผู้ชาย
เล่นต้อง อู้ไม่น่าจะได้แล้วล่ะ
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้เลย ปกติพวกนี้มันทำถึงไซส์อะไรครับ
2XL นะคะพี่
อันนี้ใหญ่แล้วเนาะ
<laughs> ป้าวาเลนอยากได้
โอ้เจ๊หมดสิทธิ์แล้ว เที่ยวแล้วก็มาซื้อเนี่ย2 อาทิตย์แล้วเนี่ย
ป้าดูเลยหน่อย
ไม่ได้แล้ว มันรัดเลยตอนนี้คือใส่ปุ๊บ รัด คือ35 โลแล้วเนี่ยฮะเล่นอยากได้เหรอ
ต้องเป็นนี้แล้วเป็นกางเกงในอย่างนี้แล้วมั้งเนี่ย
อยากเอา
ใช่ครับ นี่ตัวเล็กเท่าไหร่ครับ
อันนี้ของผู้ชาย
นี่แหละให้ตัวผู้ชายนะนี่
เอาเหรอ
<laughs> ผู้ชายนะ
โอเค M อันนี้ตัวละ
คือไม่ยอมตัดผมเลยค่ะ
ผมเลี้ยงให้ตัว M นี่เลย
เขาเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาหวานเนาะ
หน้าหวานเหมือนผู้หญิงค่ะ
หน้าเขาหวานหน้าเขาเหมือนผู้หญิงแต่เขาเป็นผู้ชาย
ไหนใหม่สิเอาใหม่สิ
ของเต้ นี่ต้องใส่เป็นกางเกงเป็นขา ยังไม่ชินกับใส่แบบนี้เท่าไหร่ใช่ครับ
หนูจะต้องโตเป็นสาวแล้วนะอีกหน่อยหนูต้องใส่อย่างนี้แล้วนะ
อะไร
มาโอเคพอละบ๊ายบายไปมาโทรศัพท์มาพอละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ววาเลนบ๊ายบาย
ไปต่อไหม เดี๋ยวเล่นต่อ
เดี๋ยวเล่นต่อโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บวลินบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ